คฤหาสน์โต๋ศักดิ์สิทธิ์ น้องไบร์ทเปิดใจท้องลูก 5 คน เข้าประตูวิวาห์กันไปหมาดๆสำหรับผู้ประกาศข่าวคนสวยไบร์ทที่ตอนนี้เธอได้พ่วงตำแหน่งภรรยาของหนุ่มโต๋ศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าทั้งสวยและรวยมากๆเพราะหลังจากที่เธอได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวมาเป็นเวลานานเธอก็ได้สั่งสมประสบการณ์อีกทั้งยังได้ทำงานหลากหลายอย่างจนขึ้นแท่นมหาเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยแม้เงินเดือนผู้ประกาศข่าวจะมีแค่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นแต่เธอก็มีรายได้มากมายจนร่ำรวยหลัก10 ล้านเลยก็ว่าได้นักข่าวเป็นอาชีพที่ได้รับความสนใจอย่างมากเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวหรืออาจจะมีผู้ประกาศข่าวในดวงใจอยู่แล้วบ้างรายได้ของอาชีพนี้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวแถมสามารถสร้างสัมพันธ์อันดีกับผู้ชมได้อีกด้วยหากใครที่ตื่นเช้าเปิดช่อง 3 ทุกวันก็จะเห็นพิธีกรสาวน่ารักไบร์ทมาร่วมอ่านข่าวกับคุณสรยุทธ์ล้อมสรุปข่าวร้อนในสังคมและประเด็นที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ฟังเรียนจบปริญญาตรีอักษรศาสตร์เอกภาษาสเปนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและปริญญาโทสาขาภาษาและการสื่อสารและได้รับเกียรตินิยมนอกจากเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วเธอยังนำหน้าที่แปลและเรียบเรียงข่าวต่างประเทศที่สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์นอกจากนี้ไบร์ทยังเป็นอาจารย์พิเศษภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยล่าสุดหลังจากที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปแล้วสาวไบรท์และหนุ่มโตก็ได้ควงแขนกันลงเสาเอกเรือนหอหลังใหม่ที่กำลังจะอยู่ขั้นตอนการปลูกสร้างและตอนนี้เองสาวไบรท์ก็ได้เดินเข้าบ้านเวสสุภาพรในฐานะสะใภ้อย่างเต็มตัวและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของครอบครัวอย่างมากบรรยากาศน่ารักเตรียมกระทั่งรองเท้าใส่ในบ้านไว้ให้เลยตื่นเต้นพาไปดูห้องหนุ่มโตที่เคยรกจัดใหม่เป็นห้องหอแถมเชียร์ลั่นบ้านโตอุ้มไบรท์เข้าห้องโดยพ่อต้องนครและแม่โอพร้อมทั้งครอบครัวใหญ่และหลานๆต้องรับสะใภ้ใหญ่เข้าบ้านแม่โอกล่าวต้อนรับยินดีต้อนรับลูกสาวเข้าบ้านพ่อต้องก็ยินดีต้อนรับลูกสาวให้มีความสุขในครอบครัวนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรพร้อมสวมกอดต้อนรับลูกสะใภ้อย่างอบอุ่นมีหลานตัวน้อยนอนบนเตียงของทั้งคู่ด้วยโตแซวหลานชูมือบอกขอน้อง5 คนเลยงานนี้ก็ต้องรอลุ้นเลยว่าลูก5 คนของคู่นี้จะมาในเร็วๆนี้หรือไม่